ສະบายดีสาวกเชลซีเมื่อทุกคน มื้อนี้เฮาสิมาพรีวิวบทสัมภาษณ์ของโทมัส ทูเคิลครั้งล่าสุด เรื่องความพร้อมเกี่ยวกับเกมที่เชลซีจะลิ้นเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพพบกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ โดยย่อมื้อนี้โทมัส ทูเคิลได้ออกมาสัมภาษณ์ก่อนเกมว่าเชลซีมีข่าวดีก็คือมาเตโอ โควาซิชอาจจะพร้อมลงสนามในเกมนี้ หรืออาจจะมีชื่อเป็นตัวสำรอง ซึ่งมื้อนี้โทมัส ทูเคิลได้มาเว้าเกี่ยวกับความพร้อมก็คือจะได้กองเต้กลับมาลงสนามอีกครั้งและมือหนึ่งปัจจุบันก็เป็นเมนดี้แต่ในนัดชิง FA คัพ ทูเคิลเพิ่นได้ออกมาประกาศว่าอาจจะเป็นเกป้า อาริซาบาลกามีโอกาสได้รับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูในนัดชิง FA คัพเรื่องความพร้อมถือว่ายังลุ้นความฟิตของอังเดรส คริสเตียนเซนที่ยังอาจจะบ่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บอยู่ ก่อนเกมถือว่าทูเคิลยังได้เว้าเรื่องมื้อเสียอาร์เซนอลว่าเกิดจากความผิดพลาด ถือว่าเพิ่นยังโฟกัสอยู่ในขันพรีเมียร์ลีกและมื้ออื่นเวลานี้ก็จะเข้าสู่นัดชิง FA คัพเพิ่นก็ได้เตรียมความพร้อมอย่างละเอียดและถือว่านักเตะก็ถือว่าฟิตการฝึกซ้อมก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี